สวัสดีครับ ก็เห็นหลายคนยังสงสัยแล้วก็ยังไม่รู้นะ ว่าจะเพิ่มเลเวล ID ยังไงนะครับผม วันนี้เราก็จะมาบอกกันว่าการเพิ่มเลเวล ID ให้เร็วที่สุดเนี่ยเราควรจะทำอย่างไรนะครับผม ก็อย่างที่เคยบอกกันไว้นะ สิ่งที่เราจะได้ EXP เยอะที่สุดนะครับ คือการทำ quest นะครับ quest ของผมเนี่ยคือตอนนี้ผมทำหมดแล้วไม่มีเหลือเลยแม้แต่ quest เดียวนะครับ ผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆเนี่ยทำทุก quest เท่าที่ทำไหวนะครับ หมายความว่าเท่าที่เราจะสามารถผ่านได้นะครับทำให้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับ ถ้าติด quest ไหนก็ข้ามไปทำ quest อื่นก่อน ซึ่งอันเนี้ยมันจะให้ EXP ที่มากที่สุดนะครับ ถ้าเทียบกับการทำจากช่องทางอื่นนะครับผม ก็อย่างที่พอเห็นก็คือเราได้จาก quest และ side quest เนี่ยจาก main quest และ side quest เนี่ยได้เกือบ 40,000 EXP เลยนะครับผม ก็ตอนที่ผมเล่นเนี่ยแค่จบตัวเนื้อเรื่อง 1.0 เนี่ยก็เลเวล ID เนี่ยก็ประมาณ 40 แล้วนะครับ ก็คิดว่าเพื่อนๆสามารถไปถึงเลเวล 40 ได้ไม่ยากนะครับผม ทีนี้คำถามต่อไปก็คือเพื่อนๆอยากรู้ว่าเอ้ยแล้วผมต้อง อัพยังไงให้มันเร็วนะครับ
Let's go.
เพราะว่าอะไรนะครับ การที่เราอัพเลเวลขึ้นมาเนี่ย1นะครับจะทำให้ร้านค้าเนี่ยมีไอเทมให้เราซื้อเยอะขึ้นนะครับ2นะครับตัวคอนเทนต์เนี่ยมันจะปลดล็อกเยอะขึ้นนะครับเนี่ย ปลดล็อกบอส ปลดล็อกตัวดาวตัวละครนะครับปลดล็อกในส่วนของ เวลาเราอัพดาวตัวละครเนี่ยตัว
Let's go.
Demon Weight เนี่ยเราก็จะเพิ่มขึ้นไปด้วยนะตรงเนี้ยถ้าเราจะเพิ่มเราต้องปลดล็อกดาวตัวละคร ซึ่งดาวตัวละครก็จะล็อกที่ ID level เหมือนกันนะครับผม แปลว่าถ้าเราทำเนื้อเรื่องหลักเนี่ยเราจะได้ผลประโยชน์ 2 ต่อนะครับ เพราะว่าเนื้อเรื่องหลักเนี่ยเขาก็จะปลดล็อกคอนเทนต์บางคอนเทนต์ให้ด้วยเช่นกันนะบางคอนเทนต์มันไม่ได้ล็อกอยู่ที่เลเวลนะครับ แต่มันล็อกอยู่ที่ในส่วนของเนื้อเรื่องนะครับ แปลว่า 1 เราเล่นเนื้อเรื่องให้สุดนะครับ2นะครับ มาเริ่มทำในส่วนของ EXP นะครับของ ID กันนะครับ
Let's go.
วิธีที่ผมแนะนำละกันนะ ผมแนะนำละกันนะครับผมคือนะครับยังไม่จำเป็นต้องฟาร์มตัวละคร เพราะอะไรครับ การฟาร์มตัวละครและอาวุธเนี่ยมันจะค่อนข้างใช้ดวงมากกว่านะครับ ใช้ดวงมากกว่าวิธีอื่นๆนะครับ ผมแนะนำว่าการฟาร์มโดยใช้พวกจดหมายเนี่ยแนะนำเป็นการฟาร์มระดับสุดท้ายนะครับ เพราะว่า การฟาร์มอย่างทางอื่นเนี่ยมันให้ผลเร็วกว่านั่นเองนะครับผม วิธีที่ผมแนะนำเนี่ยก็คือทำการปลด ดาวอาวุธและตัวละครที่เรามีอยู่
Let's go.
ก่อนให้สุด อย่างเช่นตอนนี้คือ ID ผมเนี่ยสามารถปั้นตัวละครให้ได้ถึงเลเวล60เนาะปลดได้4ดาวนะครับเราควรจะทำ60ทุกตัวก่อนนะครับ
This is quite a delicate mission.
แล้วก็อาวุธให้60 ทุกชิ้นก่อน
Shall we do it together?
นะครับ เพราะว่าการเราปลดดาวนะครับเราจะได้ตัว EXP ตรงนี้นะครับแล้วก็ปลดอาวุธก็เหมือนกันนะครับได้ EXP ตรงนี้นะครับจากนั้นนะครับ ให้ เริ่มปลดล็อกตัวละครนะครับอย่าเพิ่งตีบวกนะผมแนะนำว่าให้ปลด ล็อกตัวละครก่อนนะครับ
Let's go.
ปลดล็อกตัวละครเท่าที่เราจะปลดล็อกได้นะครับเช่นจากกิจกรรมต่างๆนะครับจะมีกิจกรรมแจกปลดล็อกตัวละครเรื่อยๆนะครับอย่างเช่นถ้าผมลงอีเวนท์ที่เป็น Mestimate เนี่ยผมก็จะได้น้องลิสเบลมาเลยโดยที่ผมไม่ต้องฟาร์มอันนี้ก็แนะนำให้ทำนะครับแล้วก็ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยจะมีแจกตัวละคร เพิ่มตามนี้เลยนะครับเราจะได้ในส่วนของริเว
Let's go. Are you inviting me anything?
ก้ามานะครับมาจี้นะครับ ทัฟเฟิลนะครับดัฟ
Gilbert!
นี่นะครับแล้วก็
Emergency supply.
อัลไซเดอร์นะ
This is quite a delicate mission.
ครับ เราสามารถที่ จะ
Shall we do it together?
ฟาร์มเลเวลปลดดาวของพวกเขาก่อนนะครับจากนั้นนะครับ เริ่มปลดดาวตัวอื่นนะครับจากจดหมายที่เราเริ่มซื้อได้นั่นเองนะครับผม ก็ชอบตัวไหนก็ปลดตัวนั้นต่อเลยนะครับแนะนำให้ปลดทีละตัวอย่าเพิ่งตีบวกนะอันนี้ถ้าเกิดสำหรับคนที่ จะเน้นอัพเลเวลอย่างรวดเร็วนะ
Let's go.
จากนั้นนะครับถ้าทุกคนปลดหมดแล้วนะครับเราก็ค่อยเริ่มจะเอาซองจดหมายเนี่ยมาใช้ในการตีบวกนะครับ
Let's go.
ในส่วนของตัวอินตอนนะครับในการปลดล็อก ความสามารถของตัวละครแต่ละตัวไปนะครับแต่ วิธีเร่ง ตัว ID เนี่ย ส่วนหนึ่งเนี่ยก็ทำให้เรา
Let's go.
ปลดดาวแคปสูงสุดได้เร็วเนาะทีเนี้ยผมมองว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ดาวเราเต็มแล้วครับ1 2 3 4 5 6 6 ดาวเมื่อไหร่แล้วเนี่ย เรา อย่าพึ่งไปปลดตัวเพิ่มนะครับก็คือเวลาได้ตัวใหม่มาเราก็ฟาร์มให้สุดดาวให้สุดดาวให้สุดดาวให้สุด แล้วก็ ปลดตัวใหม่ไปเรื่อยๆปลดอาวุธใหม่เรื่อยๆนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่6ดาวเนี่ย
Let's go.
ผมแนะนำว่าให้เริ่มมองหาตัวละครที่เราจะเริ่มจริงจัง แล้วเริ่มปลดตัวอินตอนเป็น ขั้น6เพราะว่าจะทำให้ตัวละครนั้นเก่งขึ้นมากๆแล้วเราก็จะฟาร์มง่ายขึ้นมากๆนะครับจากนั้นนะครับเมื่ออาวุธเนี่ย6ดาวแล้วเนี่ยก็ เริ่มที่จะคิดตี นะครับตีขัดอาวุธนะครับให้ เป็น ขั้น 6 เช่นกันนะครับทำให้การฟาร์มของเราเนี่ยมันจะได้เร็วขึ้นคล่องขึ้นมีคอนเทนต์ใหม่ๆยากๆเราจะได้ผ่านง่ายเพราะว่าผมเห็นบางคนน่ะ ยังมีคำถามว่าจะผ่านตัวนั้นตัวนี้ยังไงนะครับก็คือเราอาจจะไม่ได้ปั้น ให้สุดเท่าที่เราปั้นได้นะครับพยายามปั้นให้สุดนะเลเวล ID ของเราก่อนนะครับเช่น เลเวล ID ของเราเท่านี้นะครับพอ ปั้นเลเวลตัวละครอัพดาวไม่ได้แล้วเราเริ่มไปอัพ
Let's go.
skill นะครับเราเริ่มอัพอาวุธนะครับเราเริ่มอัพ Demon Weight นะครับผม อีกอันนึงนะครับที่แนะนำให้ทำนะครับนอกจากการหาตัวละครอาวุธแล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Demon Weight นะครับหรือลิ่มนะครับ ในหน้า Demon Weight Display เนี่ยเราสามารถที่จะฟาร์มนะครับ หา Demon Weight ที่เรายังไม่มีได้นะครับให้กดไปที่ Demon Weight นั้นๆ แล้วกดไปที่ซอสนะครับเขาจะพาไปฟาร์ม เพราะว่า Demon Weight 1 ชิ้นเนี่ย เราได้ประมาณ 50 หรือ 100 EXP นะครับรวมกับถ้าเราเก็บโค้ดเซฟเราจะได้ EXP โบนัสจากเซตนั้นอีกนะครับก็จะทำให้เราได้ EXP เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งสำหรับที่คนไม่รู้ว่าจะฟาร์มหรือเบื่อฟาร์มตัว ละครฟาร์มอาวุธแล้วมันเกลือเหลือเกินพี่เราก็สลับไปฟาร์มพวก
Let's go.
Demon Weight ได้เช่นกันนะครับผม ในส่วนของตัว เจนิมอนนะครับหรือสัตว์เลี้ยงเนี่ยผมแนะนำว่า ให้ เล่นตามเท่าที่เห็นดีกว่านะครับอย่าเพิ่ง ตัวโฟกัสตรงนี้เพราะว่ารายละเอียดคอนเทนต์ตรงนี้เนี่ย น่าจะยังไม่มีใครทำแบบละเอียดมาว่ามอนแต่ละตัวอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับแต่ถ้าผมเจอตัวไหนที่เป็นตัวทองตัว5ดาวเนี่ยผมก็จะพยายาม ทำเป็นคลิปเก็บไว้ในช่องไว้ให้นะถ้าเกิดใคร กดติดตามไว้เนี่ยก็จะได้ไม่พลาดเวลาผมอัพพวกตัวทองใหม่ๆนะครับ ตอนนี้ก็มี2 ตัวแล้วถ้าใครยังไม่ดูก็สามารถเข้าไปดูในช่องได้นะครับ
Let's go. Let's go.
วันนี้ก็ถ้าใครอยากให้ทำคอนเทนต์ไหนเพิ่มก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์บอกกันได้นะวันนี้ผม tarulamok ก็ ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะบ๊ายบาย